ห้ามให้เข้าใจถอดรองเท้า ให้ตลอดเลยนะ เดี๋ยวครูอุ้มไปในห้องนะ เดี๋ยวครูอุ้มไปนะ เออบอกอุ้มเข้าใจไทยรองเท้า เออถอดรองเท้า
จะไปเต้นเดียว
เข้าใจเข้าใจ
แม่เนี่ยจะไปเต้นเดียวจะไปเต้นเดียวไปเต้นเดียว
เออเดี๋ยวไปเจอในห้อง ไปไปเดี๋ยวครูอ้อยอุ้มเข้าไปนะเข้าใจถอดรองเท้า จะฮื้ออุ้มหรือว่าจะไปเอง
ไปเอง
เออไปเองกับถอดรองเท้า
ไม่ใช่กระเป๋าไม่ใช่กระเป๋า
นี่แม่ใส่ฮื้อถอดรองเท้าก่อน
ไม่เจ็บ
แม่ไปแล้วนะ
บอกไว้บอกไว้บอกไว้
เข้าใจทอด เข้าใจทอด ฮัดเอาฮัดฮัดเข้าห้องคนเดียว ห้ามให้เปิดอุ้ม ถ้าครูอุ้มก็ให้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจ็บในห้อง
เออเดี๋ยวไปเจอในห้อง
เดี๋ยวไปเจ็บในห้อง
ครับเข้าใจเร็วๆเข้าใจเร็วๆเปิ่นเคารพธงชาติกันหมดแล้วน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตังปีน ตังปีนครับ ตังปีนสวัสดีเจ้าคุณครู
ไม่
ครับครับบ๊ายบาย
ไหนครูติ๋วดูซิไหนครูติ๋วดูซิ
อ่าไป
เนาะไปเอาการบ้านกับครูติ๋วก่อนเนาะ
อ่ะ
ไม่เอาไม่ใช่กระเป๋า
เห็นไหม
เออเอาการบ้านก่อนเนาะไป
เอาใส่กระเป๋าอ่ะ
กระเป๋า
อ่าเอานี่ใส่ใส่ในกระเป๋าเอาใส่กระเป๋า
ไม่ใช่กระเป๋าไม่ใช่กระเป๋า
เอาลุกขึ้นยืนค่ะลุกขึ้นยืนค่ะ
กางเกงไว้อ่ะ
นี่ก็อย่างนี้ใช่กระเป๋าไม่ใช่กระเป๋า
เอาใส่กระเป๋ากางเกง
เออแม่ใส่กระเป๋าเหรอ
อันนี้เอาเอาไปเลยเอาเอาไปเลยตาม
อ่า เอารองเท้าไปเตยเลย
นั่งถือเองนั่งถือเอง
เอง
ครับเก่งจังเลยไป
อ้าว
ไม่ไม่ไม่
บ๊ายบายค่ะ
คุณมันนี่
เอ้ย Good morning
เออไป
เดี๋ยวไปกินในห้อง
เออเดี๋ยวไปเจอในห้อง
อ่า Good morning โตโย Good morning ค่ะ A hands please. โอเค เตรียมตัวครับ
บ๊าย
ค่ะ
ครับ